นะคะทุกคนนะคะ เรานะคะ ถ่ายเอาจาก4 นาทีนะคะ เป็นนะคะคลิปนะคะ วิดีโอนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ ตรงนี้ตรงนั่งนะคะตรงนั่งตรงนั่งตรงนั่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่นั่งนะคะ แล้วก็นะคะทุกคน ต้นหลิว ยามค่ำคืนนะคะ อันนี้เราเที่ยวยามค่ำคืน ไม่ใช่จะเปิด นะคะ ไม่ใช่จะเปิด ทุกที่นะคะ อันนี้เขาเรียกยังเธอ รถยัง รถสามล้อปั่นบ่
สามล้อ
เราสามล้อปั่น สมัยตั้งแต่อุดรตะกี้ทุกคน
สามล้อกระทุน
สามล้อกระทุนพะนะตะกี้ แต่ก่อนใครนั่งบ้างนะคะ สมัยตะพอตะแม่เฮาตะกี้นะคะทุกคนโอ้คนนั่งคนปั่นนะคะทุกคน สามล้อปั่น แล้วก็นะคะทุกคน แสงไฟยามค่ำคืนแพนกล้องแล้วก็เดินนะคะทุกคนแล้วข้างหน้าก็จะเป็นถนนคนเดินนะคะ ถนนคนเดิน ปลาก็คงนอนแล้วแหละตอนกลางคืนนะคะ ปลาคงนอนแล้ว ปลาคงนอนแล้วทุกคน ยามค่ำคืนนะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะ ยามค่ำคืนยามค่ำคืนนะคะทุกคนยามค่ำคืนนะ เดินไปเดินไปทุกคนเดินไป เดินไปอันนี้เรา พาเดินนะคะ เดินไป นี่ต้น หลิวยามค่ำคืนต้นไผ่มาถ้าบ้านเฮาจะเรียกต้นไผ่ต้นไผ่ ต้นไผ่ไหมทุกคน ตรงนี้ต้นไผ่ไหม น่าจะเป็นต้นไผ่เนาะ ต้นไผ่ต้นไผ่ นี่ตรงนี้แหละนะคะ ตรงที่เรา ถ่ายรูปไม่ติด ตรงที่บังอรถ่ายไม่ติดนะคะ อันนี้นะคะ สมัยราชวงศ์นะคะ ราชวงศ์ซ้อนะคะซ้อ สมัยราชวงศ์ซ้อนะคะ ทุกคน เอาหวงเชียนเจียวนะคะ เป็นขุนนางผู้ใหญ่นะคะ ที่มีความกตัญญูนะคะบังเกิด แก่ ก้าวยิ่งนะคะ แม้เขาจะยศศักดิ์สูงนะคะ สูงเป็นเคารพนับถือของคนทั่วไปนะคะ อันนี้เป็น นะคะคณะกรรมการนะคะ ทุกคนสมัยที่62นะคะ ทุกคนไม่ได้บอกเลขเด้อ คลิปนี้ไม่ได้บอกเลขนะคะ ทุกคนนะคะ สมัยที่62นะคะ ทุกคนนะ อันนี้ยามค่ำคืนนะคะ อันนี้ถนน ตรงทางเข้านะคะทุกคน ไปนะคะ ไปกันนะคะ ไปกันถนนนะคะ ถนนเราเดิน เราถ่ายไปให้ชมนะคะ ตรงยามค่ำคืนจะเป็นอย่างนี้นะคะ ยามกลางวันก็จะสวยอีกแบบ ยามค่ำคืนก็จะสวยอีกแบบทุกคน แต่ก็ระวังหน่อยนึงนะคะ น้ำทุกคน ยามค่ำคืนก็อีกแบบหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้ก็คือนะคะ เพิ่นยังบ่ปิดนะคะ อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นคนขายของนะคะทุกคน มันเป็นงานนะคะ งานนะคะ เดินไปเดินไปทุกคน พามาชมนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ จบกันตรงนี้แหละนะคะทุกคน ตรงวิวสวยๆนี้นะคะ ยามค่ำคืนก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคนนะคะ ปึ๊บนะคะถอยถอยถอย ยามค่ำคืนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ศาลปู่ย่านะคะทุกคนศาลปู่ย่า เข้ามาเดินเล่นกัน ยามค่ำคืนก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ จบกันที่วิวสวยๆนะคะ แล้วก็ ขอจบ คลิปนี้ไว้นะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายเอาบรรยากาศนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ